เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนางสาวศันสนีย์ นาคพงศ์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เข้าร่วมการประชุม Bali Democracy Forum ครั้งที่ 5 ณ เกาะบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การพัฒนาประชาธิปไตยระหว่างผู้นำและบุคคลสำคัญ รวมทั้งแสวงหาแนวทางในการส่งเสริมหลักประชาธิปไตย และตอกย้ำการยึดมั่นคุณค่าประชาธิปไตย ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และความรุ่งเรืองแก่ทุกประเทศ โอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยแถลงเพื่อแสดงจุดยืนของไทยในการส่งเสริมประชาธิปไตย โดยกล่าวว่า ประชาธิปไตยมีทั้งความแตกต่างและความเหมือนกันในแต่ละที่ ซึ่งมีหลักสำคัญเดียวกัน คือหลักนิติรัฐ เสรีภาพ ความเท่าเทียม การเคารพต่อสิทธิมนุษยชน และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สำหรับประเทศไทยที่มีพัฒนาการประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นหลายครั้ง นำมาซึ่งความสูญเสีย เช่นเหตุการณ์เมื่อปี 2553 นายกรัฐมนตรีได้แสดงความรู้สึกเศร้าสลดต่อเหตุการณ์และความสูญเสียในครั้งนั้น พร้อมยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นซ้ำอีก ทั้งนี้การปกป้องประชาธิปไตยให้มั่นคง ทุกคนต้องร่วมกันสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามวิถีประชาธิปไตย โดยนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวขอบคุณมิตรประเทศที่ยืนหยัดต่อต้านการยึดอำนาจรัฐบาลประชาธิปไตยของไทย และสนับสนุนไทยให้กลับเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ปัจจุบันรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ผ่านการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยและได้รับเสียงข้างมากจากประชาชน กำลังมุ่งแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ โดยการสร้างความปรองดอง การเคารพต่อสิทธิมนุษยชน และความมั่นคงภายในประเทศอย่างแท้จริง
การจัดฟอรัมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นความคิดริเริ่มของท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียเราก็มาขอบคุณนะคะเจ้าภาพนะคะแล้วก็มาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของงานนี้ด้วยนะคะก็ได้ถือโอกาสหารือทวิภาคีที่มีเรื่อง ที่จะต้องทำงานต่อเนื่องนะคะก็อย่างแรกก็ไปเราก็เห็นชอบในเรื่องของความร่วมมือที่ควรจะมีความร่วมมือในแอเรียอื่นมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการเกษตรประมงแล้วก็พลังงานทางเลือกและพลังงานทดแทนที่ทั้งสองประเทศก็เห็นพ้องต้องกันที่จะติดตามแล้วก็เพื่อที่จะกำหนดรายละเอียดต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของความคืบหน้าของเรื่องข้าวนะคะซึ่งข้าวเนี่ยก็ได้มีการเซ็น MOU ไปแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนในรายละเอียดต่อไปว่า ทุกฝ่ายนั้นก็จะเข้าไปทำงานในรายละเอียดต่อค่ะส่วนอัฟกานิสถานนะคะก็จริงๆแล้วอัฟกานิสถานเนี่ย มีโครงการแม่ฟ้าหลวงที่เข้าไปช่วยทางอัฟกานิสถานแล้วก็เขามีความประทับใจใน เรื่องของสาธารณสุขเรื่องการแพทย์ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ เขาก็อยากจะมีความร่วมมือในส่วนตรงนี้กับประเทศไทยนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือทางอัฟกานิสถานก็ให้ความประทับใจว่าในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะคะแล้วเราเองเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยปลูกฝิ่นนั้นมาเป็นพืชอย่างอื่นอันนี้ ก็อยากเห็นความร่วมมือตรงนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองอัฟกานิสถานก็จะมีโครงการที่อยากจะมีการส่ง นักศึกษาที่อัฟกานิสถานมาเรียนที่ประเทศไทยอันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่เขาก็อยากให้มีการประสานต่อตุรกีนะคะตุรกีเองก็เป็นความสัมพันธ์ที่ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อ7ปีที่แล้วนะคะซึ่งตุรกีเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่เราเองก็ได้ดุลเป็นส่วนมากเขาก็มองว่าน่าจะมีการเพิ่มเรื่องของช่องทางการค้าการลงทุนมากขึ้นซึ่งในส่วนตุรกีเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นประเทศที่มีความชำนาญเรื่องของการก่อสร้างเราก็มองว่าเราก็สามารถที่จะร่วม เป็นเหมือนกับเป็นหุ้นส่วนทางด้านของธุรกิจกับทางตุรกีในการที่จะ ให้ส่งเสริมการลงทุนในภาคเอกชนแล้วก็รวมถึงการที่จะเข้าไปทำงานในประเทศอื่นประเทศที่3นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับอาเซียนก็ถือว่าเราเองก็ถือว่าเป็นประเทศไทยก็มองว่าเป็นประเทศที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของตุรกีที่จะอยากที่จะเข้ามามีความสัมพันธ์ในการที่จะทำงานร่วมกันมากขึ้นค่ะ